พิธีวางศิลาฤกษ์ วิมุตติธรรมศาลา เนื่องในมงคลสมัย หกสิบหก ปี พระครูวิสิฐพรหมจริยคุณ หลวงพ่อสามดง จันทโชโต วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วัดอรัญพรหมาราม อำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมา ได้จัดงานครบรอบอายุวัฒนมงคล หกสิบหก ปี พระครูวิสิฐพรหมจริยคุณ หลวงพ่อสามดง จันทโชโต เจ้าอาวาสวัดอรัญพรหมาราม โดยภาคเช้าได้มีพิธีทำบุญตักบาตรและถวายมุทิตาสักการะ เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบเก้านาทีได้ประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ วิมุตติธรรมศาลา โดยได้รับเมตตาจากพระเดชพระคุณ พระธรรมวชิรปาโมกข์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทราวาส เป็นประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์ ดอกเตอร์ชัยยุทธ และดอกเตอร์อรวรรณ ปิลันโอวาท เป็นประธานพิธีฝ่ายฆราวาส อันหนึ่ง วัดอรัญพรหมาราม ตั้งอยู่ณตำบลวังไม้แดง อำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมา อยู่บนเนื้อที่ทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ด ไร่ เดิมเป็นเพียงสำนักสงฆ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ต่อมาได้รับอนุญาตให้ก่อตั้งเป็นวัด และได้รับวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ชื่อเดิมคือ วัดป่าหนองพลวงน้อย โดยประสงค์ให้เป็นชื่อสอดคล้องกับท้องถิ่นที่ตั้งภายหลังเปลี่ยนมาเป็นวัดพรหมาราม ตามชื่อสกุลผู้ถวายที่ดินสร้างวัดคือพรหมเกต ต่อมาจึงนำคำว่าพรหมเกตมาปรับแต่งให้คล้องจองเป็นชื่อวัด และได้ตั้งชื่อวัดว่า วัดอรัญพรหมาราม อันมีความหมายว่า อารามของพระพรหม โดยมีพระครูวิสิฐพรหมจริยคุณ หลวงพ่อสามดง จันทโชโต ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดอรัญพรหมาราม ในการนี้คณะศิษยานุศิษย์นำโดยมูลนิธิธรรมทานกุศลจิตพิพิธภัณฑ์จลงพระพุทธศาสนา ดร.ชัยยุทธ ดร.อรวรรณ ดร.อรอนงค์ ปิลันโอวาท และดร.ทัน สุกุลทัน ได้น้อมถวายเป็นเจ้าภาพสร้างวิมุตติธรรมศาลาเนื่องในอภิลักขิตสมัยฉลองพระชนมายุแปดรอบสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และได้รับพระเมตตาทรงเจิมแผ่นศิลาฤกษ์ศาลาปฏิบัติธรรมวิมุตติธรรมศาลาและทรงประทานอนุญาตให้เชิญตราสัญลักษณ์งานฉลองพระชนมายุแปดรอบประดิษฐานณอาคารวิมุตติธรรมศาลา อาคารวิมุตติธรรมศาลาเป็นอาคารหนึ่งชั้นมีขนาดความกว้าง สามสิบ เมตร ยาว หกสิบ เมตร รวมเป็นพื้นที่ใช้สอยประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ตารางเมตร มีวัตถุประสงค์ใช้เป็นศาลาอเนกประสงค์โดยมุ่งเน้นใช้เป็นสถานที่ในการแสดงพระธรรมเทศนาและเผยแผ่พระธรรมคำสอนขององค์หลวงพ่อสามดงจันทโชโตและพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายป่ากรรมฐานเพื่อการศึกษาธรรมและปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์สามเณรอุบาสกอุบาสิกาและพุทธศาสนิกชนประชาชนผู้สนใจใฝ่ธรรมและนอกจากนี้ให้ใช้เป็นพื้นที่ในการประกอบศาสนกิจงานบุญงานกุศลของวัดและชุมชนอีกทั้งวิมุตติธรรมศาลายังสามารถรับรองศรัทธาสาธุชนได้ในจำนวนมากขึ้นในอนาคตเพื่อความเจริญรุ่งเรืองสถาพรในบวรแห่งพระพุทธศาสนาตราบนานเท่านาน